เรื่องจริงผ่านจอ
มีแฟนรายการท่านหนึ่งต้องการจะเตือนภัยเรื่องโจรหัวขโมยนะครับ ที่อาศัยช่วงเวลาในยามวิกาลตีเนียนเข้าไปขโมยเครื่องมือช่างที่อาคารแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร นี่คือเล่ห์เหลี่ยมโจรที่น่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กรรไกรตัดเหล็ก คุณขายบ้านใช้หนี้เขาไม่หมดเนี่ย
อุปกรณ์เครื่องมือช่าง ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดเหล็ก เครื่องเจาะปูนตัวใหญ่ ตู้เชื่อม และอื่นๆ รวมกว่า 20 รายการ ที่แก๊งคนร้ายลักลอบขโมยไปจากอาคารแห่งนี้ รวมมูลค่าแล้วกว่า 600,000 บาท ทั้งที่ในวันที่เกิดเหตุที่หน้าอาคารก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำหน้าที่อยู่ในขณะนั้น ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ 4:30 เราจะเห็นมีรถยนต์กระบะขับเข้ามาในอาคารอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะวนรถไปที่ชั้น 6 ของอาคาร และทำการงัดกุญแจเพื่อขโมยเครื่องมือก่อสร้างที่อยู่ในลังไม้ใบนี้
ช่วงตี 4กว่าเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเป็นรถพนักงานมาส่งคนงาน ก็มีงานอะไรเร่งด่วนอย่างนี้
อืม
อยู่ตรงนี้ครับผม
เคยมีรถแบบเนี้ยมาตอนช่วงตี 4ไหม
จะไม่มีครับมีโดยมากจะเป็นรถพนักงานครับผม
มาช่วงไหน
ช่วงตี 3ตี 2มีครับผมรถคนงานบางทีก็จะจอดอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้
อ๋อก่อนหน้านี้เคยมีมาเหมือนกันช่วงตี 2ตี 3ลุงก็เลยไม่ได้เอะใจ
ใช่ครับ ครับผม
ยังไม่แค่นั้นกลุ่มคนร้ายประมาณ 4-5 คน พยายามขับรถไล่วนลงมาทีละชั้น และลงมือขโมยเครื่องมือช่างเหมือนกับมีใบสั่ง และก็เหมือนกับว่าพวกเขารู้ว่าอุปกรณ์ต่างๆเก็บอยู่ที่ไหน นั่นก็เลยทำให้ผู้เสียหายที่ดูแลรับผิดชอบงานนี้อดสงสัยไม่ได้ว่าแก๊งหัวขโมยกลุ่มนี้อาจจะเป็นช่างคนงานเก่าๆของที่นี่ที่เคยย้ายออกไปแล้วก่อนหน้านี้
กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างมาก ปกติเนี่ยจะมีการตรวจสอบบัตรและตรวจสอบรถเข้าออกด้วยว่ามีสิ่งของทรัพย์สินไหม เวลาออกเช่นเดียวกัน ประการสำคัญอย่างยิ่งในช่วงดึกพอดีมีเจ้าหน้าที่แค่2คน แล้วเหมือนกับโจรครั้งเนี่ยรู้เบาะแสว่าในที่สถานที่ดังกล่าวเนี่ยวันนี้มีเจ้าหน้าที่รปภ.เพียง2คน ปกติจะมีหัวหน้าชิปอยู่1คนคอยตรวจสอบดูแล การที่รถยนต์เข้ามาแล้วเนี่ยไปจอดที่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยต้องเดินตามไปดูด้วย แต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยพลาด เมื่อพลาดแล้วการทำงานของโจรนี่สบายเลย 20 กว่านาที สามารถจะรื้อค้นสิ่งของได้มากกว่า 20 รายการ แล้วเอานำขึ้นรถ พอขึ้นรถแล้วขาออกเนี่ยพรวดออกไปทันที
ภาพหลักฐานชุดนี้ถูกส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เขตพญาไทเพื่อช่วยตามจับคนร้ายต่อไป กว่า 3 เดือนที่ผู้เสียหายยังคงรอความหวังว่าคนร้ายแก๊งนี้จะถูกจับดำเนินคดี เพราะเขาเชื่อว่าสันดานโจรยังไงก็คงต้องหาโอกาสลงมือในครั้งต่อไป
วางใจไม่ได้เลยนะครับสำหรับพฤติกรรมของหัวขโมยพวกนี้มักจะอาศัยช่องโหว่แล้วก็ทำเนียนจนไม่เป็นที่สงสัยนะครับ รู้อย่างนี้แล้วท่านผู้ชมต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นอีก ช่วงหน้าพบกับโครงการดีๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ